ก็แอบสวยดีเหมือนกันนะผมว่า เนี่ย ปิ้วปิ้วปิ้ว ผมว่ามันสวยดีอะไอตัวเนี้ย ก็ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม 4TX กับ MineXquest ใน quest ที่ 63 แล้วนะ ก็ตอนนี้ผมมา ดูหิ่งห้อย มันสวยนะตอนกลางคืนอะ ลืมปักไฟแป๊บนึง ลืมปักไฟอะแป๊บนึง ไฟผมอยู่ไหนเนี่ย ไฟ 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 ไม่มีเลย ไม่มีเลยแล้วก็บอแบ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย คราฟสิ คราฟเอา จิกมาหนึ่ง จิกมาอันเดียวพอ ที่เหลือเก็บไว้ ที่เหลือเก็บไว้ก่อน ไม่ใช่ อยู่นี่ ไม่ใช่ ไม้เราอยู่ฝั่งนู้น นี่ไง แปะ แปะ ปึ๊บ แล้วคราฟทอดมา ปัก เพิ่มซะหน่อย ตรงนี้มันมืด เดี๋ยวมันเกิด สว่างไสวแล้ว แปะนี่อีกอันหนึ่ง แปะข้างหลังด้วยอีกอันหนึ่ง แปะแหมะไว้ น่าจะได้แล้วมั้งของเควส ปึ๊บ สมุด 10 เล่ม เหล็ก 5 ไอ้ทอง โต๊ะเอนชาน ตามในลิสต์เป๊ะ ดูนี่ Go in God Enchanting Table Book แล้วเราเอามาทำอะไร เราจะไป enchant ของ เวลเรามีแค่4เองนะ นี่ วางแหมะไว้ก่อน ลาพีชเราก็ไม่มี โดยใครก็ไม่รู้ด้วย ต้นฉบับ เขาบอกต้นฉบับ ทุบต่อสิ เผื่อมีอะไรน่าสนใจ อย่าเพิ่งสนใจเรื่อง quest ขอ ขุดสักนิดสักหน่อยก่อน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ quest เก็บ มากินอะไรแถวนี้ไกล ขุด ขุด นี่ไง เจอโจรแล้ว ได้โลแล้ว สู้กับอะไรก็ได้ ยกเว้น creeper นะ สู้อะไรก็ได้ก็จริง ยกเว้น creeper ไม่มี lapis มันก็ทำอะไรไม่ได้ ได้อะไรอีก เนี่ย ไม่น่า craft เลย เนี่ย ถ้าคิดว่าจะแถมให้ก็ไม่ craft หรอกนะ เอาจริง ได้โล่มา เราอยู่ไม่นานหรอก ไม่ต้องสร้างใหญ่มาก เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอยากสร้างใหม่ก็ค่อยสร้าง เรามาดู quest ที่ 63 ก่อน เราขุดบล็อกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เรามาดู quest 63 กัน เปิดหน้านี้ครับ Create a Cobblestone Generator ได้ถังน้ำ ถังลาวา ได้ sapling 16 อัน โอ้ปาติโท lava bucket โอ๊ตไม่ได้ทำยากนะ แต่จะทำตรงไหนเนี่ยแหละประเด็น เราเอาน้ำไปจุ๊บกับลาวา มันก็จะได้หิน เรียกจุ๊บได้ไง ก็เรียกว่าเอาน้ำไปทำปฏิกิริยากับลาวาน่ะ มันก็จะได้หินมา ทำตรงไหนดีเนี่ยแหละประเด็น ด้านนี้ไหม ขุดออกสักหน่อย อย่าเดินล่วงก็แล้วกัน คือเอาง่ายๆคือแค่อย่าเดินล่วง แค่นั้นอันเป็นพอ ผมก็ไม่เคยสร้างนะ ผมสร้างไม่เป็น สร้างมาแล้วนานแล้วแหละ เคยสร้างแล้วนานแล้ว ไม่ได้สร้างนานไม่รู้จะจำสูตรได้ไหม มันต้องใช้น้ำ น้ำตี แล้วก็ ให้ลาวามันกินแค่บล็อกเดียวอะ น้ำมันต้องกิน2บล็อก เนี่ย ให้น้ำมันกิน2บล็อก ลาวากินบล็อกเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะ น้ำกิน2บล็อกก็คือ กินปุ๊บ เดี๋ยว แป๊บนะ ไม่เคย ลืมวิธีสร้างไปแล้วอ่ะ แป๊บนึง ขอทวนความจำก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำให้มันกิน2บล็อกก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่เปล่าวะ แล้วก็ขุดบล็อกตรงนี้ออก ปึ๊บ แล้ววางน้ำ วางน้ำ ใช่ไหมนะ แล้วก็ ล็อกให้ เดี๋ยว ทำสูงไปไหม ขอตักน้ำแป๊บ ทำสูงกว่านี้ไหม ผมก็ลืมอ่ะ เอาง่ายๆคือผมลืม I forget you know ให้น้ำมันมาอยู่ตรงนี้ ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ให้น้ำมันมาหยุดอยู่ตรงนี้ ปิดล็อกไว้สิ แน่ ไปทางนู้นอีก <gasps> เฮ้ย หรือเอาแบบเมื่อกี้ดิ แต่แบบเมื่อกี้มันจะยากนะ มันจะแอบยากนะ นั่นก็คือทุบชั้นบนออก แล้วก็ วางชั้นล่างแบบนี้ ทุบออกแบบนี้ แล้ววางน้ำอย่างนี้ แล้วก็ วางลาวาใส่ ลบ จึ๊บ จึ๊บ คือลาวามันต้องใช้แค่ ไม่ให้มันโดนกับน้ำโดยตรงอ่ะ เราต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็วางลาวาอยู่ตรงนี้ ทีนี้แหละ เราเอา สแลบมาได้ไหม เอาสแลบมาวางข้างล่างฐานตรงน้ำอ่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีอะไรตกลงไปตาย เนี่ย ถ้ามาวางแบบนี้ไม่ได้ เราต้องขุดตรงนี้ออก เนี่ย นี่ ทีนี้แหละ นี่ ทำไม่เป็นลืมวิธีทำแล้วเนี่ย โอเค กำลังทบทวนความจำขออนุญาตนะ ปึ๊บ ปึ๊บ วางอย่างนี้ แล้วก็วางลาวาให้มันมาชนกับน้ำเลย คือว่าเราต้องวางเว้นห่างไว้บล็อกหนึ่งอะ แบบนี้อะ ปึ้ง ถูกป่ะวะ ถูกไหมนะ ชึบ เราปึ๊บ ขุด แล้วเราก็ขุดตรงนี้ ปึ้ง ได้แล้วนี่ มั่วขั้นสุด เอ้ย ได้แล้วนี่ แต่เราทำสแลบสักหน่อยไหม ทำสแลบเนี่ย ทำสแลบเนี่ย ทำสแลบนี้มา เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว ยี่ไปยากอะไร แค่ตวนความจำเอง วางให้ถูกตำแหน่งนะ ชั้นล่างนะ นี่ เราได้แล้วเนี่ย โป๊ะ เรียบร้อยครับ พัง พังเรียบร้อย แต่ถือว่าสร้างเสร็จแล้ว ถือว่าสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยว เอ้ยเนาะ ชีวิตฉัน เพิ่งสร้างเสร็จไปได้แบบแล้วเพิ่งปั๊มไปได้แบบ พังอีกแยะ เงอ เราปล่อยบล็อกนี้ไว้เลย แล้วก็ดึงน้ำมา แล้วก็วาง ดึงน้ำมา วางใหม่ ทีนี้แหละ ไปหาลาวาใหม่มา ก็รอ quest รอเขาให้ของ quest แล้วกัน กว่าจะได้ลาวาอีกอันหนึ่งมานะ อัปเกรดอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ถือว่าสร้างเสร็จแล้วนะ แต่ ผมเผลอไปวางสแลบไว้ข้างล่าง มันเลยพัง พังแล้ว นั่นแหละ เจอกันครับ คลิปต่อไป